สวัสดีครับนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ พี่น้องสมาชิกนะครับชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับทุกทุกท่านเด้อนะครับสวัสดีพี่น้อง นะครับ เอฟ ซี ทางเพจร้านคมซาว บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ แล้วก็ Facebook นะครับคมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้ง อ่าแล้วก็ช่อง YouTube ที่ท่านกำลังติดตามรับชมนะครับอยู่ในขณะนี้นะครับ ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับร้านตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับวันนี้เจอกันนะครับช่วงค่ำๆของวันที่ สิบ พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอ่ะหลายวันเลยนะครับผมที่เราไม่ได้ อัปเดตสินค้าให้กับพี่น้องสมาชิกเราได้รับชมกันเนาะ นะครับผมมาแล้วพี่น้องวันนี้นะครับมาแล้ว <laughs> นะครับฝากพี่น้องนะครับอย่าลืมนะครับก่อนรับชมคลิปทุกครั้งนะครับอย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับทุกๆช่องทางที่เราได้ทำการอัปเดตสินค้า นะครับให้กับพี่น้องสมาชิกเราได้รับชมกันด้วยละกันเนาะ นะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ ร่วมอุดหนุนสินค้าจากทางเพจร้านคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งด้วยนะครับสายลำโพงวันนี้นะครับผมปิดไปสองเส้นนะครับเส้นยี่สิบเมตรสองคูณหนึ่งจุดห้า กับราคาบ้านๆนะครับสินค้ามือหนึ่งใหม่แกะกล่องเลยนะครับสเปคคอนก็ใหม่ นะครับเส้นละ สามพัน เอ้ย สามพัน <laughs> โอ้เขาจะบอกว่าแพงเกินไปละมั้งนี่นะครับเส้นละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับส่วนวันนี้นะครับวันนี้จะเป็นในเรื่องของ Power Amp มือสองล้วนๆเลยพี่น้องนะครับอ่า Power Amp มือสองราคาถูก นะครับคุณภาพดีแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีตัวสวยบ้างอ่ามีตัว ไม่สวยบ้างนะครับปะปนกันไป นะครับแต่ก็มีหลายตัวนะครับให้พี่น้องเราได้อ่ารับชมกันวันนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะนะครับไล่เลียงนะครับให้กับพี่น้องสมาชิกเราได้รับชมนะครับกันอ่าทีละตัว นะครับแล้วก็จะแจ้งในส่วนของว่าใช้ขับดอกอะไรนะครับราคาเท่าไหร่ นะครับส่วนการซื้อขายนะครับเราก็จะทดสอบให้กับพี่น้องสมาชิกเราได้ รับชมกันอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับมานะครับมาที่สินค้าตัวที่หนึ่งนะครับตัวนี้เป็น Power Amp จากแบรนด์ของทาดา นะครับงานดีมากเป็น Power Amp บริษัทนะครับตัวนี้นะครับทาดารุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับสองศูนย์สอง นะครับตัวนี้หม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับขนาดกลางๆ เนาะนะครับแล้วก็ ที อาร์ ฝั่งละ สี่คู่ นะครับแปดตัว นะครับเสียงดีมากครับรุ่นนี้ นะครับมาดูด้านหลังเนาะนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลัง นี่ครับด้านหลังก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ด้านหลังภาคสัญญาณ Input เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับเป็นแจ็คสามขาเด้อนะครับรุ่นนี้ไม่มีแจ็ค phone เลยนะครับ ตัวนี้สามารถขับลำโพง สิบสอง นิ้วนะครับ สิบห้า นิ้วนะครับได้ channel ละสองดอก นะครับเยอะกว่านี้ไม่แนะนำนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ สามพันเก้าร้อย บาท ราคานี้รวมจัดส่งทั่วไทย นะครับ สามพันเก้าร้อย บาท ราคานี้รวมจัดส่งทั่วไทยนะครับคุ้มแน่นอนนะครับ Power Amp ไซส์นี้ราคานี้นะครับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้นะครับ สามพันเก้าร้อย บาท รวมจัดส่งทั่วไทยนะครับขยับขึ้นมานะครับเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นนะครับของ ทาดา นะครับตัวนี้เป็นทาดารุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับแปดศูนย์สอง นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส แปดศูนย์สอง นะครับตัวนี้หม้อแปลงจะขยับใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับหม้อแปลงเทอร์ลอยเหมือนกันนะครับจะขยับใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับดูนะครับดูงานนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะนะครับนี่เลย มีแสงสว่างมาโอ้นี่นะครับ แน่นๆแบบนี้เลยนะครับสิบห้านิ้วนะครับ channel ละ สองถึงสาม ดอกนะครับตัวนี้นะครับสิบสองนิ้วนะครับ สองถึงสาม ดอก นะครับ ข้างหลังก็จะเหมือนกันนะครับกับตัวแรกเลย นะครับเป็นภาคอ่าเป็นอ่าภาค input เป็น อ่าแจ็คอ่า เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับแจ็ค phone ไม่มี นะครับพัดลมระบายอากาศสองตัวเหมือนกันกับตัวแรกนะครับแต่ตัวนี้ใส่พวกนี้จะแน่นกว่า นะครับหม้อใหญ่กว่า นะครับอัดได้แรงๆกว่านะครับตัวนี้ราคา สี่พันเก้าร้อย บาท นะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับราคานี้รวมจัดส่งให้ทั่วไทยเหมือนกัน นะครับราคานี้รวมจัดส่งให้ทั่วไทยเลยนะครับอ่ะสภาพสวยๆเหมือนกันนะครับอ่าตัวนี้มันจะมาแพ็คคู่เลยนะครับใครสนใจยกแพ็คคู่ก็ได้นะครับแต่ราคานี้ลดไม่ได้แล้วพี่น้อง <laughs> นะครับตัวนี้สามสิบเก้าตัวนี้สี่สิบเก้านะครับราคารวมส่งเด้อนะครับมาขยับมาที่ Power Amp นะครับ Hornic รุ่น ยู ไอ หนึ่งพัน นะครับตัวนี้หม้อแปลงน่าจะเป็นหม้อแปลงสี่คอเนาะนะครับลูกใหญ่เลยนะครับสภาพสวยนะครับตัวนี้ นะครับ Hornic ยู ไอ หนึ่งพัน นะครับการใช้งานปกติดีนะครับเดี๋ยวก่อนส่งนะครับถ้าพี่น้องท่านใดที่สั่งจองกันไว้นะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบแล้วก็ส่งให้ดูทางไลน์อีกทีหนึ่งเนาะนะครับนี่ครับงานสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับราคาที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ สี่พันเจ็ดร้อย บาท ราคานี้รวมจัดส่งทั่วไทย นะครับ สี่พันเจ็ดร้อย บาท รวมจัดส่งทั่วไทยนะครับสิบห้า นิ้ว สิบสอง นิ้ว channel ละสองดอกนะครับนี่สภาพสวยๆนะครับ Hornic นะครับ ยู ไอ หนึ่งพัน นะครับ นี่เลยนะครับมาขยับมาที่อีกตัวนะครับตัวนี้ก็ยิ่งหม้อใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับอ่าแบรนด์อาจจะไม่ค่อยติดตลาดเท่าไหร่นะครับผมแต่งาน นะครับแน่นมากนะครับคาปาแปดลูกนะครับ ที อาร์ ฝั่งละห้าคู่ นะครับนี่หม้อลูกใหญ่เลยนะครับเป็นหม้อแปลงเทอร์ลอย นะครับ Power Amp จากค่าย Hot Lock นะครับตัวนี้เป็นรุ่น เอ วี สองสองสามแปด นะครับสิบห้านิ้วข้างละ สองสาม ดอกสบายเลย นะครับสิบห้านิ้วข้างละ สองถึงสาม ดอกสบายนะครับตัวนี้สภาพดีมากนะครับภายนอกก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่เครื่องในนี่แน่นๆเลยนะครับโดยเฉพาะหม้อนี่โอ้ลูกใหญ่มาก นะครับคุ้มๆนะครับตัวนี้ก็ราคา สี่พันเจ็ดร้อย บาท นะครับราคานี้รวมจัดส่งให้เหมือนกันนะครับ สี่พันเจ็ดร้อย บาทราคานี้รวมจัดส่งให้เหมือนกันนะครับอ่ะถ้าใครชื่นชอบก็สั่งจองกันเข้ามาได้ นะครับมาขยับมาที่นะครับ Power Amp เอ็น ที เอส นะครับนี่ นะครับตัวนี้นะครับผมแจ้งก่อนนะครับรอบนอกก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับนี่นะครับแต่ไส้ในนี่เดิมๆเลยพี่น้อง นะครับไส้ในเดิมๆหม้อแปลงเทอร์ลอยหม้อใหญ่นะครับอ่า ที อาร์ ฝั่งละ อ่าห้าคู่ นะครับในส่วนของแบรนด์ เอ็น ที เอส นะครับก็หลายท่านที่เล่นเครื่องเสียงก็อาจจะอ่าคุ้นคุ้นหูกันดี นะครับเพราะว่าก็อยู่กับวงการเครื่องเสียงของไทยมานาน นะครับตัวนี้เป็นรุ่น พี เอ สองแปดศูนย์ศูนย์ นะครับสิบห้านิ้วข้างละสองนะครับอ่าสิบแปดนิ้วข้างละหนึ่งดอกนะครับเล่นได้ นะครับเล่นได้ตัวนี้นะครับสวยมากพี่น้องนะครับตัวนี้ราคา สี่พันเก้าร้อย บาทเด้อ นะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับรวมจัดส่งให้ทั่วไทยเลย นะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทรวมจัดส่งให้ทั่วไทยเลยนะครับถ้าใครชื่นชอบก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับมาขยับมาที่ Power Amp Thunder Sound นะครับรุ่น ที หนึ่งพันสองร้อย นะครับ Thunder Sound รุ่น ที หนึ่งพันสองร้อย นะครับงานแบรนด์นี้ไม่ต้องห่วงนะครับเรียบร้อยดีนะครับดูสบายตาดูสะอาดสะอ้านนะครับตัวนี้สิบห้านิ้ว ข้างละสองดอก นะครับกลางแหลมนะครับสิบห้านิ้วหรือว่าจะเป็นเบสนะครับ channel ละสองดอกนะครับสิบห้านิ้วเด้อ นะครับนี่ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทส่งบวกสองร้อยบาทนะครับพี่น้องครับ นะครับส่งบวกสองร้อยบาททั่วไทยนะครับสภาพสวยตัวนี้ นะครับนี่ไส้ในแน่นๆเลยนะครับดูกันใกล้ๆเลย นี่ครับ ที อาร์ ฝั่งละห้าคู่นะครับผมคาปามาตรฐานนะครับสี่ลูก นะครับพัดลมระบายอากาศสี่ตัวนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทรับเองส่งบวกสองร้อยบาททั่วไทยนะครับอ่า ทีนี้นะครับมาดู มาดูมาดูนะครับอยู่ตรงชั้นก็มีพี่น้องนะครับอยู่ตรงชั้นก็มี เอ็น พี อี นะครับ เอ็น พี อี นะครับสภาพสวยๆตัวนี้เป็น Power Amp ยอดนิยม นะครับถึงจะเก่าแต่ก็เก๋าในตัว <laughs> นะครับตัวนี้ เอ็น พี อี รุ่น ซี สองพันสองร้อย นะครับเป็นรุ่นใหญ่สุดของคลาส เอ บี ตระกูล C นี่พี่น้องนะครับ สิบแปด นิ้ว channel ละสองดอกนะครับเล่นได้นะครับสิบแปด นิ้ว channel ละสองดอกสิบสอง นิ้วสิบห้านิ้วสองถึงสี่ดอก นะครับเล่นได้เสียงดีมากรุ่นนี้ครับมาตรฐานมากเลย นะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมจับจองกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ขยับมาที่นี่ครับไอตัวนี้นะครับสุดยอดเลยเล็กๆนี่นะครับ ที ดี เค รุ่น ดี ห้าห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับผมขายอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพัน เก้าร้อย บาท ราคานี้ผมรวมจัดส่งให้ทั่วไทยเด้อ นะครับตัวนี้สามารถขับ สิบแปด นิ้วนะครับได้ channel ละสองดอก นะครับแรงได้พี่น้องครับตัวนี้ครับ สิบแปด นิ้ว channel ละสองดอกนะครับเล่นได้เลยนะครับเป็น power amp ภาคจ่ายไฟแบบ switching class D น้ำหนักเบานะครับน้ำหนักประมาณ ประมาณห้าโลได้ไหมพี่น้องนะครับ ห้าหก โลนี่แหละ นะครับอ่ะถ้าใครสนใจนะครับตัวเล็กๆแรงๆนะครับเบาๆนะครับฟังในบ้านก็ได้นะครับรับงานออกงานก็ดี นะครับพัดลมไม่แรงนะครับอ่ะเดี๋ยวแจ้งราคา ซี สองพันสอง ก่อนละกันนะครับ ซี สองพันสอง นะครับรับเองอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าค่าจัดส่งทั่วไทยสามร้อยบาทเด้อนะครับเพราะว่าหนักมากตัวนี้นะครับเกือบสามสิบกิโล นะครับตัวนี้เกือบสามสิบกิโลเลยพี่น้องนะครับอ่านะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับสินค้าของ ประจำวันที่สิบ นะครับวันที่สิบพฤศจิกายนนะครับแต่ก็มีอีกอยู่หรอกพี่น้องนะครับแต่เราเรายังไม่ได้แกะกล่องเลยนะครับมีคอร์สดิจิตอลสองหกศูนย์ นะครับมือสองสภาพสวยนะครับมีปลั๊กไฟนะครับเดี๋ยวเราจะอัปเดตนะครับเรื่อยๆให้กับพี่น้องสมาชิกเราได้รับชมกันละกัน นะครับอ่ะใครสนใจตัวไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ นะครับสายตรงก็ได้ add ไลน์ก็ได้นะครับเบอร์เดียวเลยศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดนะครับหรือว่าท่านอยากจะขาย ยกชุดหรือว่าแยกชิ้น นะครับเรารับหมดเลยนะครับส่งรายละเอียดมาทางไลน์ได้เด้อนะครับอ่ะขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณพี่น้องสมาชิกทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ นะครับขอบคุณพี่น้องที่อุดหนุนสินค้าจากทางร้านด้วยดีเสมอมานะครับ คลิปนี้นะครับฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมคลิปหน้าจะเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ